ใบหยกสวัสดีครับ แปลงนี้ลอกหน้าดินไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธี การแก้ไขปัญหาข้าวยืนแกนไม่กินปุ๋ยไม่โตแก้อย่างไร คราวนั้นที่ผมมาเนี่ยอายุข้าว 30 วันนะครับ นาแปลงนี้ลอกหน้าดินไปลอกหน้าดินขึ้นไปไว้ฝั่งนู้นหมดเลยลอกไปแล้วจนธาตุอาหารไม่มี นะครับ เขาก็ถามผมแก้อย่างไร ดินตรงเนี้ยจะแดงหมดเลยบริเวณพื้นที่ตรงนี้แดงหมดเลย วันนี้ใช้แร่3ลูกครับ บวกเคมี1กระสอบ แร่คืออะไรแร่คือธาตุรองธาตุเสริมก็คือเพื่อแคลเซียมแมกนีเซียมโบรอนทองแดงต่างๆโพแทสเซียมต่างๆนะครับบวกกับเคมี1ลูกเอามาผสมคลุกเคล้าใช้ร่วมกันตัวแร่3กระสอบเคมี1ลูกหว่าน5ไร่ มาดูปัจจุบันครับออกรวงหมดแล้วแล้วตรงช่วงตรงกลางเนี่ยที่ไม่พุ่ง ตอนนี้พุ่งและออกรวงเสมอกันหมดเลย นะครับตัวแร่จะลงไปส่งเสริมครับ ลงไปเติมธาตุอาหารต่างๆดินทุกแปลงครับเมื่อถูกลอกหน้าดินไปแล้วเนี่ยธาตุอาหารจะถูกตามไปกับ ดินที่เราลอกออกไปดินจะกระด้างและแข็งรากจะ ลงไม่ลึกรากจะไม่เดินนั่นคือรากหากินไม่ได้ครับวันนี้เราเอาแร่มาส่งเสริมก็คือเติมธาตุอาหารลงไปเติมผักผลไม้ของคาวของหวานลงไปบวกกับ NPK นั่นคือธาตุหลักวันนี้ NPK กับแร่นะครับเขาส่งเสริมซึ่งกันและกัน นะครับเอามาอะแดปใช้ร่วมกัน ปัจจุบันเป็นอย่างที่เห็นนี่ครับตอนนี้ออกรวงแล้วแล้วดูครับเหลืองเป็นทองเลย ไม่มองแทบไม่เห็นใบเลย นะครับเห็นแต่รวงนะครับข้าว5451นะครับต้นไม่สูงมากแต่ดูรวงครับหนามากเลยและรวงใหญ่ด้วย วันนี้ ไม่ว่าปัญหาที่เจอดินจะแน่นดินจะตึงดินจะเป็นกรดนะครับรากไม่เดินรากดำรากแดงนะครับดินที่ถูกลอกหน้าดินออกไป คุณสมบัติแร่สามารถช่วยแก้ปัญหาเหล่านี้ได้ก็คือลงไปเติมเต็มธาตุอาหารต่างๆนะครับลงไปเติมเต็มความสมบูรณ์ต่างๆแล้ววันนี้ดูใบธงได้เลยครับใบธงเขียวป๋อเลยนั่นแสดงบ่งบอกถึงความสมบูรณ์และโรงครัว ของพืชนั่นเองข้าวใบธงใบสุดท้ายถ้ายังเขียวยังสดนั่นคือผักผลไม้ของข้าวของหวานพริกชูรสน้ำปลาครบถ้วนอยู่ในใบธงแล้ววันนี้ จึงเป็นที่มาของการส่งเสริมซึ่งกันและกันการปรับโครงสร้างดิน จากรากสู่ลำต้นจากลำต้นสู่ใบจากใบออกรวง จากรวงก็เข้าเม็ดมาเป็นเมล็ดข้าวให้มาเป็นเมล็ดข้าวให้เรา วันนี้ นะครับ พี่น้องท่านใดหรือเกษตรกรหลายๆท่านดินที่กระด้างดินที่แน่นดินที่ตึงดินที่เป็นกรดรากดำรากแดงรากไม่เดินต่างๆข้าวไม่กินปุ๋ยนะครับวันนี้ตัวแร่สามารถช่วยเกษตรกรได้ครับ สำหรับวันนี้ ลาไปก่อน แล้วเรามาติดตามอีกทีหนึ่งตอนรวงงวยหรือรวงก้ม หลังจากนี้สลัดเกสรแล้วเราจะฉีด ไล่ก้มนะครับ เติม เร่งแป้งเร่งน้ำนมเร่งน้ำหนักอีกครั้งหนึ่งสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ